ตีนไก่เอาไปต้มพะโล้นะครับ จั่งมาตำให้ ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน ผมจากคณะรัฐมนตรี วันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากินตำตีนกับพี่น้องประชาชนนะ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะ สวัสดี ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสู่ผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องมิสเตอร์แมนแชนแนลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้ตำ นี่พี่น้อง ซั่วตีนพะโล้ครับผม ตีนไก่กับลูกชิ้นปลากาย เพิ่นว่าลูกชิ้นปลากาย แม่ค้าเพิ่นว่าลูกชิ้นปลากาย ผักกับเฮาก็มีหอมแขกครับ หอมแขก หอมแขก แล้วก็ผักสลัดครับผม ทำนี่นะพี่น้อง แล้วก็ใส่หน่อไม้ บักพริกแห้ง ตำบักพริกแห้งครับ เผ็ดจนหูดับแท้ บักพริกแห้งหน่วย 100 หน่วย เผ็ดอีหลี มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย มาจวดๆ นำกันครับ เด้ เด้ เบิ่ง เด้ ใส่ข้าวปุ้นนำเลยพี่น้อง เดี๋ยวคันบ่ใส่เพิ่นสิบ่เอิ้นว่าตำซั่ว เพิ่นว่า ตีนไก่เอาไปต้มพะโล้นะครับ จั่งมาตำให้ เปื่อยๆ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้สด หน่อไม้ต้ม เบิ่งแดงจึ่งขึ่ง บักพริก 100 หน่วย ขี้แตกแท้ นัวแฮงปลาแดก เข้าท่าเป็นเรือ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกัน ยามสวยๆ บ่เป็นเช้าดอก สวย ได้ยินเสียงรถบ่ครับ รถปูน นั่งอยู่ข้างทางเลย นั่งอยู่คู่สาข้างทาง คือตีนไก่ครับ เออ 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 <coughs> ขี้แห้งไอ้เด้อหัวหน้ามันไง เสียงรถปูน เสียงรถไถพี่น้อง รถไถเพิ่นไปปั่นนา หอมแขก ลองกินมันครับ มันบ่ขื่นบ่หึ่นเลย มันหวาน เอ้ย ตีนไก่ เออ กิน เออ โอ้ย ใส่ได้บักพริกแห้งเดียวเนี่ย แต่บักพริกก็เครื่องครกเลย จวดจาดดีแฮง <coughs> มันก็เบื่อ กินทั้งกระดูกตีน ตีนไก่เปื่อยๆนี่กัดทั้งกระดูกตีนเลยเนาะ บ่ถิ่ม เสียของ เพิ่นว่า สิ้นปลาระเบิดเจ้าอะ ตัวข่อยบ่ยักใหญ่ ข่อยนั่งเบิ่งหมกโดนหนึ่ง สิ้นปลาระเบิด บ่ทันระเบิดพอหน่วยอยู่ เนี่ยเขาว่า ไทยต้มไทยครับพี่น้อง โอ้ย จมูกแตก <coughs> โอ้ย เผ็ด เฮ้ย ตีนไก่ เปื่อยดีฮะ เอาลิ้นต่อๆ ซื่อก็ออกเลยพี่น้อง บ่ต้องแห่ดอก สุดยอดพี่น้อง สุดยอด บอกตรง บอกตรงพี่น้องเอ้ย บอกตรง สุดยอด ตีนไก่โลหนึ่ง แซ่บอีหลี บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแหละ ตำเองกินเอง ตีน หอมพะโล้ หอมแม่ โอ้ยเผ็ด กินตีนไก่นี่คันบ่ได้กินกระดูกตีนมันนี่ ส่ำบ่ได้กินตีนไก่เลยเนาะ อีหลี มันบ่ได้หยำ มันบ่ได้รสชาติของตีนไก่ หอมแขก ยังติดข้างวะ กินติดปากติดกลางไปซะเอา ตีนไก่เรียบไก่ตีนเนี่ย เปื่อยเลย จับ มือ หอม หอมเครื่องพะโล้ เผ็ดจนขี้มูกแตกขี้มูกแตน เปื่อยใช่ไหม กินเท่าไป กินให้มัน ยำกระดูกก็พอ พริกแห้งแดงจึงครึ่ง จะได้ครับ แต่ว่าบ่ทันเคยลองตำตีนงัวเลย เดี๋ยวมื้อหน้าผมไปตลาดผมบอกตีนงัวผมเลยสิซื้อมาตำให้กิน เดี๋ยวผมไปซื้อมาตำกิน เดี๋ยวผมสิมาเล่าสู่ฟัง เขาเจ้าก็ตำหลายตีนไก่ แต่ตีนไก่พะโล้ตำนี่บ่ฮู้ว่ามีคนตำบ่ มีข่อยผู้เดียวบ่จัก พี่บ่าพี่บอยนะ ผมมันสิหอมกว่าตำซื่อๆนะ กว่าเฮาเอาไปต้มซื่อๆ มันหอมเครื่องพะโล้ มันเลย มันหยำทั้งมัน แบบจมูกแตก เพิ่นขี่รถผ่านเพิ่นก็แนมเลยครับ ผู้นี้มันนั่งเฮ็ดหยัง เพิ่นสิว่า ให้เพิ่นจอดมาถามก็สิเอิ้นเพิ่นมากินนำอยู่ครับ เพิ่นบ่จอด ครับ เหลือตีนสุดท้าย เผ็ดขี้แตกเลย โอ้ ขี้พังเลยอะมื้อนี้ โอ้ เผ็ดอีหลี ยอมรับอยู่ ผมว่าผมเป็นคนกินเผ็ดนะ แต่อันนี้เผ็ดแฮง บักพริกตากเองครับ พริก เอาละครับ มื้อนี้ก็ได้ตำตีนพะโล้มาฝากพี่ต้อนน้องครับผม แล้วก็ใส่ลูกชิ้นระเบิด พริกแห้ง 100 เม็ด เบิ่งเด้อพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้กับช่องมิสเตอร์แมนแชนแนลนำเลยนะครับ สวัสดีครับ